สวัสดีตอนเช้าค่ะน้องๆทุกคนวันนี้นะคะพี่แป้งชมเนี่ยจะ spoil บอกของฟรีน้องๆก่อนนะคะ ซึ่งหากน้องๆรู้ quest แล้วเนี่ยน้องๆจะได้รู้ก่อนคนอื่นเขานะคะและของฟรีชิ้นนี้คือเป็นเอี๊ยมกางเกงยีนดอกไม้นะคะน้องๆที่เป็น สาม ดี แบบนี้ แต่เขาลดจำนวนการแจกเหลือแค่ สามพันห้าร้อย ชิ้นน้องๆน่าจะรู้กันอยู่แล้วค่ะ ว่าทำไมของมันแจกแค่นี้นะคะ ซึ่ง map ที่น้องๆจะต้องเข้ามาเล่นนั่นก็คือ map Walmart ค่ะ แต่การที่น้องจะเข้ามาเล่นได้บัญชี Roblox ของน้องๆจะต้องอายุ สิบสาม ปีขึ้นไปก่อนนะคะ ถึงจะเข้ามาเล่น map แบบนี้ได้ค่ะ และ quest ในการที่น้องจะต้องเข้ามาทำนั่นก็คือการที่เล่นมินิเกมค่ะ ซึ่งมินิเกมจะขึ้นด้านขวาทุก ห้า นาทีหรือ สิบ นาทีนะคะ และเมื่อน้องเข้ามาเล่นพี่แป้งจะยกตัวอย่างอย่างมินิเกมแรกคือการที่น้องเนี่ยจะต้องวิ่งเก็บของค่ะ ซึ่งมันจะมี item drop นะคะ จะเป็นแบบเรืองแสงเรืองแสงแบบนี้นะคะน้องๆ ซึ่งเก็บประมาณ สามถึงสี่ อันนะคะ หากการที่อยากได้ชนะนะคะน้องๆ ก็คือการที่เรามาเก็บเร็วๆค่ะน้องๆ รีบสังเกตนะคะ กระโดดรอเลยนะคะ เวลาของชิ้นต่อไปจะมาเนี่ยพอของชิ้นต่อไปมาน้องๆก็รีบมาเก็บนะคะ เป็นคนแรกเนี่ยน้องมีสิทธิ์ที่จะได้ติด top ห้า แน่นอนค่ะ ซึ่งก็คือหนึ่งใน quest นะคะ คือการที่เราจะได้ของฟรีชิ้นนี้ค่ะ เดี๋ยวแป้งจะพาไปดู ซึ่งขอบอกก่อนนะคะว่าของฟรีชิ้นนี้เนี่ยจะมาในเวลาตีสี่ของคืนนี้นะคะ ซึ่งตัวพี่อาจจะไม่ได้ทำคลิปนั่นเองนะ เพราะกลัวทำไม่ทัน ก็เลยมาบอก quest น้องๆก่อนว่าจะต้องทำยังไงนะสำหรับใครที่แบบตื่นไม่ทันหรอกตีสี่ลองมาเช็คก่อนว่าประมาณหกโมงเจ็ดโมงยังมีของอยู่ไหมนะคะ และ quest ในการที่น้องจะได้ของฟรีคือน้องๆจะต้องติด top ห้านะคะทั้งแปดมินิเกมค่ะ ใครที่อยากได้ของฟรีอยู่นะคะน้องๆ ซึ่งพี่แป้งแนะนำว่าอย่าลืมตื่นมาทำด้วยนะคะ เพราะอนาคตอาจจะไม่มีของฟรีแล้วก็ได้